ยัง ไป ระวังเบาๆ เฮ้ย <laughs> หล่นหนึ่งทีแล้ว เออมาถึงนี่ละ ใจเย็น ห้ามหล่นเกิน3 ทีนะ เอ้ยสองแล้ว
จะสามที
ให้เอามือช่วยด้วยเหรอ อย่ามือช่วยดิ ช้าๆน้ำลายยืดแล้วสามดีแล้วแหมแล้ว เอาไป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  เฮ้ย มาอยู่ด้านนี้ดิอย่าขี้เกียจเดินดิ ใกล้จะใช้หลอดเขี่ยอยู่แล้วมา เฮ้